รวมปุ้ยลุ่ยตอนที่ 11 ถึง 15 ปุ้ยลุ่ยวันนี้เสนอตอน ไปเที่ยวทะเลกันเถอะ เช้าวันหนึ่งอากาศแจ่มใสปุ้ยลุ่ยยิ้มกว้างอารมณ์ดีเดินไปหาเพื่อนๆแล้วพูดกับเพื่อนๆว่า วันนี้เราไปเที่ยวทะเลกันเถอะ โอ่งตื่นเต้นดีใจตะโกนออกมาเย้ทะเลทะเล ดักหยิบแว่นกันแดดกับโลชั่นส่วนโกโก้ เตรียมของเล่นไปด้วย หลังเก็บของเรียบร้อยทั้งสี่ก็ขึ้นรถ และไม่ช้าก็แล่นไปตามถนนมุ่งหน้าสู่ทะเล ไม่นานนักกลิ่นเค็มๆของทะเลก็ลอยมาแตะจมูก ถึงแล้ว ปุ้ยลุ่ยบอกทุกคนตื่นเต้นกันใหญ่ ความสนุกบนชายหาด ตรงหน้าคือชายหาดกว้างใหญ่น้ำทะเลสีฟ้าใสคลื่นซัดเบาๆแสงแดดระยิบระยับเหมือนเพชรบนผิวน้ำ โอ่งวิ่งตรงไปก่อนใครกระโดดลงทะเลดังตุบๆ จนน้ำคลื่นซัดกระเซ็นใส่เพื่อนๆ ปุ้ยลุ่ยหัวเราะแล้วรีบลงมาเล่นน้ำกับโอ่งอย่างสนุกสนาน ส่วนดักนอนใส่แว่นกันแดดอาบแดดที่เตียงผ้าใบอย่างผ่อนคลาย โดยมีโกโก้เริ่มก่อปราสาททรายอย่างขมักเขม้นอยู่ข้างๆ ดูสิ โกโก้ตะโกนทุกคนเลยมาช่วยกันต่อเติมปราสาททรายสูงขึ้นเรื่อยๆประดับด้วยเปลือกหอย และดอกไม้ริมทะเลจนสวยงาม หลังจากเล่นทรายจนเหนื่อยเพื่อนๆก็พากันลงไปลอยคอในทะเล ปุ้ยลุ่ยว่ายไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โอ่งถึงจะอุ้ยอ้ายแต่ก็ตีขาไปช้าๆพร้อมหัวเราะตลอดเวลา ดักถ่ายรูปเพื่อนๆที่กำลังหัวเราะ โกโก้ก็เล่นโยนบอลน้ำทุกคนผลัดกันรับโยนไปมาเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่ว พอตะวันเริ่มคล้อยต่ำเสียงท้องร้องก็ทำให้ทุกคนหัวเราะพร้อมกัน ได้เวลาอาหารแล้ว ปุ้ยลุ่ยตะโกนบอกเพื่อนๆ ทั้งสี่ช่วยกันก่อเตาย่างบาร์บีคิวเล็กๆกลิ่นหอมเนื้อสัตว์ และผักสดๆราดซอสบาร์บีคิวลอยหอมฟุ้งไปทั่วหาด โอ่งรีบหยิบบาร์บีคิวเข้าปากทันทีจนเพื่อนๆหัวเราะ ค่อยๆกินนะโอ่ง ปุ้ยลุ่ยพูดพร้อมยิ้มการกินเนื้อสัตว์กับผักจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ โอ่งหัวเราะเคี้ยวตุ้ยๆ โอเคคราวนี้ฉันจะกินให้หมดจานเลย เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแสงดาวพร่างพราวเต็มท้องฟ้า เพื่อนๆนอนเอนกายบนชายหาดมองฟ้ากับฟังเสียงคลื่นเป็นจังหวะ ปุ้ยลุ่ยถามเพื่อนๆทุกคน วันนี้สนุกกันไหม ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สนุกมากเลยปุ้ยลุ่ยแล้วคราวหน้าเราไปที่ไหนกันดี ก่อนที่ทั้งสี่จะค่อยๆหลับตาลงไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข และการผจญภัยของปุ้ยลุ่ย และเพื่อนๆก็ยังคงดำเนินต่อไป ปุ้ยลุ่ยตอน ไปกินสุกี้ตี๋น้อยกันเถอะ เย็นวันหนึ่งแสงไฟสีส้มอุ่นๆจากบ้านในหมู่บ้านส่องแสงระยิบระยับ ปุ้ยลุ่ยยิ้มกว้างพลางพูดกับเพื่อนๆว่า วันนี้เราไปกินสุกี้ตี๋น้อยกันเถอะ ทันทีที่ได้ยินคำว่าสุกี้ โอ่งก็ตื่นเต้นตบมือดีใจเย้ ได้กินเนื้ออร่อยอีกแล้ว ดักรีบบอกว่ากินเนื้อแล้วต้องกินผักด้วยนะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ส่วนโกโก้ก็รีบเปิด Google Map นำทางไปยังร้านด้วยท่าทางจริงจัง ปุ้ยลุ่ยเป็นคนขับเหมือนเคย ทุกคนยิ้มกว้างด้วยความตื่นเต้นต่างตะโกนว่าตีน้อยตีน้อยก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไปยังร้านสุกี้ตี๋น้อย เมื่อมาถึงหน้าร้านสุกี้ตี๋น้อยไฟสว่างไสวลูกค้าเต็มร้านตลอดเวลา องค์ทำตาโตทันที โหคนเยอะแบบนี้ของต้องอร่อยสุดๆแน่เลย ทันใดนั้นพนักงานต้อนรับพาไปนั่งโต๊ะเลยครับ ไม่นานพนักงานก็ยกหม้อสุกี้ร้อนๆมาวางตรงกลางโต๊ะ ไอน้ำลอยขึ้นมาหอมฟุ้งไปทั่วจนท้องร้องจ๊อกจ๊อกตาม เพื่อนๆนั่งล้อมวงรอบหม้อด้วยแววตาเป็นประกาย ปุ้ยลุ่ยเดินไปกดน้ำสับปะรดพริกเกลือปั่นเมนูเด็ดของร้านสุกี้ตี๋น้อย ปุ้ยลุ่ยคีบผักสดๆใส่ลงไปพลางยิ้มพูดว่า ผักทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ ดักพูดเสริมว่ากินผักแล้วต้องกินโปรตีนให้ครบถ้วนด้วย ปุ้ยลุ่ยยกมือขอน้ำจิ้มเด็กให้เพื่อนๆทุกคนด้วยครับ องค์อดใจไม่ไหวรีบใส่วุ้นเส้น และหมูสามชั้นลงไปจนเต็มหม้อ โกโก้หัวเราะออกมา ใจเย็นใจเย็นสิเดี๋ยวล้นหม้อ เสียงเดือดปุดๆของน้ำซุปดังขึ้นกลิ่นหอมอบอวลไปทั้งโต๊ะ ทุกคนคีบอาหารใส่ถ้วยของตัวเอง องค์ตักหมูขึ้นมาแล้วหัวเราะเสียงดังอร่อยจัง ปุ้ยลุ่ยจิ้มหมูห่อสาหร่ายเมนู signature ของร้านแล้วยื่นให้เพื่อนๆ กินด้วยกันสิ ดักยิ้มพยักหน้าพลางพูด มิตรภาพก็เหมือนสุกี้ต้องแบ่งปันกัน โกโก้ยกแก้วน้ำอัดลมขึ้นมาชวนชน เพื่อมิตรภาพของพวกเรา ปุ้ยลุ่ยได้สั่งเป็ดย่างเมนูใหม่ของตีน้อยเพิ่มให้ทุกคนคนละ2 จานทุกคนกินเป็ดย่างกันอย่างอร็ดอร่อย หลังจากอิ่มพุงกางกันแล้ว โอ่งลูบท้องแล้วตะโกนเสียงดัง อิ่มจนจะกลิ้งแล้ว เมื่อทุกคนอิ่มกันหมดแล้วปุ้ยลุ่ยก็เรียกพนักงานเพื่อเก็บเงิน พนักงานแจ้งว่าฟรีค่ะเพราะทุกคนสูงไม่ถึง100 เซนติเมตร เมื่อเพื่อนทั้งสี่เดินออกจากร้าน แสงไฟเมืองยามค่ำคืนระยิบระยับอยู่รอบตัว โอ่งยกมือขึ้นบอกอย่างร่าเริง เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่นะครับ และคราวหน้าพวกเขาจะไปที่ไหนกันต่อโปรดติดตามตอนต่อไป ตอนปุ้ยลุ่ยกับโอ่งการแข่งวิ่งวันวาน เช้าวันหนึ่งแสงแดดอุ่นๆทอดผ่านใบไม้ใหญ่กลางหมู่บ้าน เพื่อนๆทั้งสี่ ปุ้ยลุ่ย โอ่ง ดักและโกโก้นั่งเล่นด้วยกัน ปุ้ยลุ่ยยืดหูกระโดดไปมาด้วยความมั่นใจ ฉันวิ่งเร็วที่สุดในหมู่บ้านไม่มีใครสู้ฉันได้หรอก โอ่งที่กำลังกินขนมช้าๆเงยหน้าขึ้นแล้วบอกว่า ถ้างั้นแข่งกับฉันดูไหมละถึงฉันจะช้าแต่ฉันก็จะพยายาม ดักรีบจดลงสมุดทันที การแข่งขันระหว่างปุ้ยลุ่ยกับโอ่ง โกโก้กางแผนที่แล้วบอกสนามแข่งจะยาวไปถึงเนินเขาพรุ่งนี้เช้าเริ่มกันเลย เพื่อนๆในหมู่บ้านที่ได้ยินต่างตื่นเต้น รอชมการแข่งขันครั้งใหญ่ สัตว์ทั้งหลายในหมู่บ้านมามุงดูกันแน่น โกโก้ทำหน้าที่กรรมการพร้อมนะ 1 2 3 ไป ปุ้ยลุ่ยวิ่งปรอออกไปเหมือนจรวด ฝุ่นตลบจนเพื่อนๆมองแทบไม่ทัน ส่วนโอ่งก้าวไปทีละก้าวช้าแต่มั่นคง ผู้ชมเชียร์เสียงดังสู้สู้โอ่ง แต่ปุ้ยลุ่ยก็มั่นใจนักหันมายิ้มเยาะเล็กๆ โอ่งไม่มีวันชนะฉันหรอก จุดพลิกผัน เมื่อวิ่งได้ครึ่งทางปุ้ยลุ่ยเริ่มเหนื่อยและหาวอด โอ่งยังอยู่ไกล ฉันงีบสักหน่อยคงไม่เป็นไร แล้วก็นอนหลับใต้ต้นไม้ใหญ่เสียงกรนเบาๆลอยมา โอ่งยังคงก้าวไปเรื่อยๆ แม้เหงื่อจะหยดแต่ก็ไม่หยุดเดิน ดักเขียนบันทึกแม้จะช้าแต่โอ่งไม่เคยหยุด เมฆลอยผ่านพระอาทิตย์เอียงลงทีละน้อย โอ่งก็ค่อยๆใกล้เส้นชัยมากขึ้นทุกที เสียงเชียร์ดังสนั่น จนปุ้ยลุ่ยสะดุ้งตื่นรีบวิ่งสุดแรงไปข้างหน้า แต่ช้าไปเสียแล้ว โอ่งก้าวข้ามเส้นชัยไปก่อนเพียงนิดเดียว หมู่บ้านส่งเสียงเฮดังลั่น ปุ้ยลุ่ยยืนนิ่งตกใจแต่แล้วก็หัวเราะออกมา ไม่น่าเชื่อเลยนะโอ่งนายชนะจริงๆ โอ่งหายใจหอบแต่ยิ้มกว้าง ใช่แล้วปุ้ยลุ่ยเพราะฉันไม่เคยหยุดถึงจะช้าแต่ก็ไปถึงเส้นชัยได้ เพื่อนๆพากันปรบมือ ปุ้ยลุ่ยยิ้มกว้างพลางตบไหล่โอ่ง คราวนี้ฉันรู้แล้วว่าความพยายามต่างหากที่ทำให้สำเร็จ ดักเขียนข้อคิดลงสมุด ความพยายามอย่างต่อเนื่องเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จ ตั้งแต่นั้นมาปุ้ยลุ่ยก็เลิกโอ้อวด และเพื่อนๆทั้งสี่ก็มีความสุข กับการเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุด ช้าแต่มั่นคงก็ไปถึงเป้าหมายได้เสมอ ตอน ปุ้ยลุ่ยกับไข่เจียวปูมิชลิน เช้าวันหนึ่งปุ้ยลุ่ยยิ้มแล้วบอกเพื่อนๆว่า วันนี้เราไปลองกินร้านดังในเมืองกันเถอะ ได้ข่าวว่ามีไข่เจียวปูราคา 1,500 บาทกับผัดผักรวมอร่อยนะ ดักรีบเปิดรีวิวร้านอาหารทันที โกโก้ก็ไม่รอช้าเปิดแผนที่บนมือถือแล้วบอก เส้นทางเจอแล้วไปกันเลย เพื่อนทั้งสี่ขึ้นรถสีสดใสคันเดิมปุ้ยลุ่ยเป็นคนขับ โอ่งเอาแต่เพ้อว่าอยากกินปูเยอะๆเลย ระหว่างทางมีเสียงหัวเราะกว่าจะรู้ตัวก็มาถึงเมืองใหญ่แล้ว ร้านมิชลินสตาร์ไฟส่องระยิบระยับเสียงพูดคุยคึกคักอบอวลไปทั้งถนน พนักงานแต่งตัวเรียบร้อยยิ้มทักทาย ยินดีต้อนรับครับเมนูแนะนำวันนี้ไข่เจียวปูครับ ปุ้ยลุ่ยพูดแซวพนักงานคนนี้หน้าเหมือนโอ่งเลย ทั้งสี่ถูกพาไปนั่งโต๊ะกลมกลางร้านบนโต๊ะ มีผ้าปูสีขาวสะอาดเครื่องปรุงจัดเรียงอย่างสวยงาม ปุ้ยลุ่ยดูเมนูแล้วสั่งอาหารไข่เจียวปูผัดผักข้าวสวยหนึ่งถ้วย ร้านทำไข่เจียวปูบนเตาถ่านกลิ่นหอมตลบอบอวนมาก ไม่นานนักจานแรกก็ถูกยกมา ไข่เจียวปูฟูเหลืองทองขนาดใหญ่เนื้อปูแน่นเต็มคำ โอ่งตบมือดีใจ ว้าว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  ปุ้ยลุ่ยยิ้มพร้อมพูดเดี๋ยวได้รู้แล้วว่าทำไมถึงแพง โอ่งรีบชิมคำแรกแล้วร้องออกมาหัว ร้อยจังหู้ ปูเต็มปากเลย ดักก็จดบันทึกทันที รสชาติไม่เหมือนใครสมกับเป็นมิชลินสตาร์ โกโก้หัวเราะ แต่ราคาเนี่ยกินแล้วหัวใจเต้นแรงยิ่งกว่า จากนั้นผัดผักสดๆ ถูกยกมาพร้อมกลิ่นหอมกระเทียมเจียว ปุ้ยลุ่ยรีบคีบใส่จานเพื่อนๆ ผักทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ เมื่อโอ่งเห็นผัดผัดรวมแล้วโอ่งก็ทำหน้ามุ่ยแต่พอได้ลองกินแล้วกลับตาโตเอะ อาหย่อยอาหย่อยจริงๆกรอบหวาน ไม่ธรรมดาเลย โอ่งหัวเราะเสียงดังอร่อยจนจะกลิ้งแล้ว พลางลูบท้อง ทุกคนหัวเราะเมื่อเห็นโอ่งเคี้ยวตุ้ยๆไม่หยุด ดักพูดขึ้นมาว่าในรีวิวร้านบอกว่า ไข่เจียวปูพิเศษราคา 4,000 บาท ถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ โกโก้พูดว่าของพวกเราสั่งธรรมดาไข่เจียวปูน่าจะราคา 1,500 บาทเนอะ หลังจากที่ทุกคนอิ่มกันเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยลุ่ยเรียกพนักงานเช็คบิล พนักงานยิ้มแล้วพูดว่า ไข่เจียวปูราคา 1,500 บาท กับผัดผักจานละ 600 บาท ข้าวสวย 200 บาท รวม 2,300 บาทถ้วน ทั้งสี่หันมามองหน้ากันแล้วพูดว่า เย้ไข่เจียวปูเรา 1,500 บาท ว่าแต่มื้อนี้แล้วใครจะเป็นคนจ่าย เดินออกมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม โอ่งตะโกนเสียงดัง คราวหน้าเรามาอีกนะ ปุ้ยลุยยิ้มพลางพยักหน้าใช่แล้ว ของแพงหรือถูกไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือการได้กินด้วยกัน ข้อคิด อาหารอาจทำให้ท้องอิ่มแต่สิ่งที่ทำให้ใจอิ่มคือการแบ่งปัน ตอน ปุ้ยลุ่ยไปส่งโอ่งโรงเรียนวันแรก ในวันหนึ่งที่อากาศแจ่มใส ปุ้ยลุ่ยยืนรอโอ่งอยู่หน้าบ้านด้วยรอยยิ้ม วันนี้เป็นวันพิเศษ เพราะโอ่งจะไปโรงเรียนอนุบาลเป็นวันแรก โอ่งเดินออกมาพร้อมสะพายกระเป๋าใบเล็ก แต่ก็ยังมีแอบเกาะแขนปุ้ยลุ่ยด้วยความกังวลเล็กน้อย โอ่งไม่เคยไปโรงเรียนมาก่อนจะสนุกไหมนะ โอ่งพึมพำเบาๆ ปุ้ยลุ่ยลูบหัวโอ่งแล้วยิ้ม ไม่ต้องห่วงนะที่โรงเรียนจะมีเพื่อนใหม่สนุกกว่าที่คิดแน่ๆ ไปโรงเรียนกันเถอะ ทั้งสองเดินไปตามถนนเล็กๆผ่านทุ่งหญ้า และสวนดอกไม้จนมาถึงประตูโรงเรียนอนุบาลหมีน้อย โรงเรียนดูสดใสมีรูปหมีน้อยทาสีบนกำแพงเด็กๆหลายคนหัวเราะวิ่งเล่นอยู่สนามหญ้า ครูหมีใจดีมายืนต้อนรับ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับโอ่ง โอ่งก้มหัวเล็กน้อยแล้วแอบยิ้มออกมา วันแรกในห้องเรียน ในห้องเรียนเต็มไปด้วยโต๊ะตัวเล็กๆสีสดใสมีของเล่น และสมุดระบายสีมากมาย โอ่งนั่งลงข้างๆเพื่อนใหม่ชื่อชาบะ และชาบิสองสุนัขฝาแฝดที่ดูน่ารักและเป็นมิตร ครูหมีสอนร้องเพลงอักษรกอเอ๋ยกอไก่ เด็กๆตบมือตามจังหวะอย่างสนุกสนาน โอ่งเริ่มหัวเราะและร้องตามเสียงดังปนกับเพื่อนๆอย่างมีความสุข ต่อมาเป็นกิจกรรมระบายสีครูแจกภาพรูปบ้านกับดวงอาทิตย์ โอ่งเลือกสีฟ้ามาระบายท้องฟ้า และสีเหลืองสดใสระบายดวงอาทิตย์ เพื่อนๆหันมาชมโอ่งระบายสวยจัง โอ่งหน้าแดงเล็กน้อยแต่ก็ยิ้มอย่างภูมิใจ เวลาพักกลางวัน เสียงกริ้งดังขึ้นทุกคนออกไปกินข้าวกลางวัน โอ่งหยิบกล่องข้าวที่ปุ้ยลุ่ยเตรียมให้ โดยข้าวกล่องเป็นรูปปุ้ยลุ่ยน่ารักสวยงามเพื่อนๆเห็นแล้วต่างพากันตื่นเต้น โอ่งบอกเพื่อนๆว่า ผักทำให้แข็งแรงนะลองกินดูนะอร่อยกว่าที่คิดนะ จากนั้นเด็กๆก็วิ่งเล่นกันที่สนามหญ้ามีชิงช้าและสไลเดอร์ โอ่งสนุกจนลืมความกังวลไปเลย ช่วงบ่ายครูหมีให้เด็กๆวิ่งแข่งกัน โอ่งวิ่งแข่งกับชาบะ และชาบิสองฝาแฝดเพื่อนใหม่โอ่ง โอ่งที่มีความมุ่งมั่นเต็มที่วิ่งอย่างรวดเร็ว และสามารถเอาชนะทั้งสองได้แบบเฉียดฉิว เมื่อถึงเวลากลับบ้านเสียงกริ้งเลิกเรียนดังขึ้นเด็กๆโบกมือลากัน ปุ้ยลุ่ยมายืนรอที่หน้าประตูโรงเรียน โอ่งวิ่งออกมาพร้อมรอยยิ้มกว้างปุ้ยลุ่ย โรงเรียนสนุกมากเลยเราได้เพื่อนใหม่ด้วย ปุ้ยลุ่ยหัวเราะและกอดโอ่งเบาๆ เห็นไหมละบอกแล้วว่าโรงเรียนสนุก ทั้งสองเดินกลับบ้านด้วยกันใต้ท้องฟ้ายามเย็นที่มีแสงสีทองอุ่นๆ หัวใจของโอ่งเต็มไปด้วยความสุข และตื่นเต้นที่จะไปโรงเรียนในวันต่อไป